สวัสดีเพื่อนๆช่องหม่ำโมเดลนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสได้แต่งรถ3คันพร้อมกัน ก็จะมีวิกเตอร์นะครับด้านโน้นแล้วก็ 360 ตอนนี้ก็เป็นวิกเตอร์ครับลายคลาสสิก สติกเกอร์ทุกชิ้นอะไรทุกส่วนมีขายนะครับ นี่ครับรุ่นคลาสสิกก็เคยถ่ายคลิปไปแล้ว 360 นี่นานๆจะมีนะครับ เพราะว่าช่างไม่ค่อยว่างนะครับ ช่างที่ทำหัวรถ วิกเตอร์ตัวนี้ก็ที่ลงคลิปไปนะครับ นี่ครับให้ดูความหล่อเหลานะครับ ว่าใครชอบสไตล์ไหนครับ จริงๆตัวคลาสสิกเนี่ยจะต้องมีหมวกด้วยแต่ว่าหมวกหมด เดี๋ยวส่งให้คุณลูกค้าตามไปนะครับ ชื่อที่ติดหน้ารถเนี่ยสามารถแจ้งได้นะครับ ว่าต้องการชื่ออะไรก็บอกกันได้นะครับ นี่ครับประชันความหล่อเหลานะครับ3คัน2รุ่น ดูด้านข้างกันบ้างนะครับ กระบะตัวเดียวกันหมดนะครับ3ตัวนี้ ดูตูดนะครับ มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับมิชลิน ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ2แบบนี้ เดี๋ยวจะลงขายนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งทำนะครับ เดี๋ยวผมลงขายให้นะ เดี๋ยวลงให้คืนนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องรอกันนานนะครับ ราคาก็หลัก10 บาท อันนี้มาดูตูดกันบ้างครับ ดูประชันตูดนะจ๊ะ นี่นะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็คนละสี บังโคลนก็คนละแบบนะครับ เห็นไหมครับ ซ้ายสุดก็จะเป็นแบบคลาสสิก ตรงกลางก็ลายยุ่นนะครับ บังโคลน มีไฟตรงฝาท้ายด้วยนะครับ ไฟ2แถว ก็ขวาสุดก็เป็นแบบไทยๆนะครับ บังฝุ่นล้นๆหน่อยๆนะครับ ติดมิชลิน ความพิเศษของรุ่นคลาสสิกนะครับ ก็คือติดไฮดรอลิกด้วยนะครับ นี่นะครับ ไฮดรอลิกหมดนะครับ ตอนนี้กำลังผลิตอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสัก2สัปดาห์ก็จะมีขายนะครับไฮดรอลิกรุ่นนี้ ก็มายั่วนะครับ เอามายั่วกันเล่นๆ ตัวนี้ก็จะใส่เอาท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ เบิ่มๆหน่อย นี่ครับ เดินท่อเข้าห้องเครื่องด้วย ล้อเหมือนกันนะครับ 3 ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวขอเป็นรีวิวมิชลินให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มิชลินจิ๋ว นี่นะจ๊ะ ใครอยากได้ คาดน้ำเงินคาดเหลืองมีนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามรับชม เอ๊ะพอดีวันก่อนเหมือนมีคนถามผมมานะครับ เรื่องของราคารถพ่วง ว่าผมขายแพงหรืออะไรสักอย่างนะครับ เหมือนคอมเมนต์เขาเหมือนเขาคอมเมนต์มาแล้วเขาก็ลบไปนะครับใน YouTube ผมตอบไม่ทันแต่เห็นมันแจ้งเตือนหน่อยๆนะครับ ถ้าที่จับใจความได้ก็เหมือนกับว่า เขาพูดประมาณว่าผมไปได้รถของช่างคนอื่นมาแล้วมาขายแพงหรือสักอย่างนี่แหละ เหมือนต้นทางเขาขายถูกแล้วผมจะบอกตรงนี้นะครับ ว่าคันนั้นน่ะ ผมซื้อเข้ามาแค่หัวรถนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ตามที่ระบบมันแจ้งเตือน แต่เหมือนคอมเมนต์หายไปผมบอกตรงๆนะครับว่า ตัวรถส่วนอื่นทั้งหมดผมทำเองนะจ๊ะ แค่หัวรถที่ผมซื้อช่างโอมานะครับ โอลั่นนะครับ ไปเช็คราคากับช่างโอได้นะครับ ผมไม่ได้เอารถช่างโอมาขายกินกำไรอย่างเดียวนะจ๊ะ คันสีดำนะครับ รถพ่วง ผมเคยลงคลิปไปนะครับ นี่นะครับให้ดูกัน bye bye นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ